Hi สวัสดีค่ะนะคะพี่ชื่อพี่แฮกริดนั่นเองนะคะสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนกวดวิชาพี่มอมหิดลติวเตอร์หรือ เอ็ม ยู Tutor นั่นเองค่ะ ข้อสอบ แกด กับข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญต่างกันยังไงคำตอบคือไม่ต่างมากค่ะนะคะข้อสอบ แกด ค่ะ ก็จะมีกัน สอง part เนาะก็ขอเล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ part แรกก็เป็น part ภาษาไทยที่เป็น แกด เชื่อมโยง เราต้องเชื่อมโยงข้อความในแต่ละข้อความใน ในเนื้อเรื่องในแต่ละเนื้อเรื่องนะคะ เอามาดูความสัมพันธ์กันว่ามันเป็นยังไง ส่งผลให้เกิดขัดแย้งกันหรือเปล่า หรือไม่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์มันให้ดีๆนะคะ วาดแผนผังนะ อ่านอย่างเดียวไม่ได้ ต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็เขียนแผนผังออกมา เราถึงจะได้คะแนนเต็มแน่นอนค่ะ ข้อสอบ แกด ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ จะเน้นไปที่การสื่อสารค่ะ หรือ communication นั่นเอง ข้อสอบ แกด ภาษาอังกฤษหนูจะเจอแน่นอนค่ะ หนึ่ง คือ speaking สอง conversation การอ่านคำศัพท์ต่างๆนะคะ อ่านป้าย อ่าน reading เป็นเรื่องๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่หนูจะต้องเจออีกอันหนึ่งที่สำคัญมากจริงๆก็คือ sentence ordering นะคะ การเรียงประโยคนั่นเองนะคะ เขาก็จะให้ประโยค เอส หนึ่ง ถึง เอส หก มา เราก็จะต้องเรียงให้ถูกต้องนั่นเองค่ะว่า เฮ้ย อันนี้คืออันแรกนะ อันนี้อันที่สองนะ อันนี้อันที่สาม แล้วก็อันไหนอันสุดท้ายนั่นเองนะคะ หนูต้องดูให้ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้อสอบ error analysis หรือ error identification นั่นเองค่ะ เป็นข้อสอบหาจุดผิด grammar ในข้อสอบนั่นเองนะคะ ตรงข้อสอบตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้ grammar จ๋าขนาดนั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการใช้คำศัพท์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นั่นเองค่ะ เรามาพูดถึง เจ็ด วิชาสามัญกันบ้าง ในส่วนของภาษาอังกฤษเนาะนะคะ เจ็ด วิชาสามัญภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ต่างกับ แกด มากเลยนะคะ แต่จำนวนข้อสอบกับจำนวนข้อความจะเยอะกว่า แกด มากๆ ดังนั้นเนี่ยพี่หวังว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีสตินะคะ แล้วก็ตั้งใจทำมันให้ดีนะคะ เพราะว่าความแตกต่างไม่ต่างกัน เน้นการสื่อสารเหมือนกัน มีรูปแบบข้อสอบที่เหมือนกันเลยนั่นเองค่ะ เราอะจะตอบให้มันได้มีประสิทธิภาพยังไง หรือว่าตอบไงให้มันถูกเรียกง่ายๆดีกว่าเนาะ เรามาคุยกันในเรื่องของ speaking ก่อนนะคะ พี่จะไม่บอกว่าข้อไหนถูก หรือว่ามั่วข้อไหนถูกอะไรเงี้ย เพราะมันมั่วไม่ได้ถูกปะ speaking เนี่ยนะคะ เป็นข้อสอบการคุยกันถูกปะ เป็นการ conversation ใช่ไหม เป็นการสนทนาใช่ไหม speaking นะคะ ต้องดูว่าใครคุยกับใคร แล้วก็สถานการณ์คืออะไร เรามาดูที่ข้อสอบ error นะคะ error analysis กับ sentence completion กันดีกว่า ก็คือการเติมประโยคเนาะนะคะ ข้อสอบ error คือขีดเส้นใต้สี่เส้นใช่ไหมนะคะ ขีดเส้นใต้สี่เส้นแล้วหาว่าจุดไหนจุดผิด แต่ข้อสอบ sentence completion คือการเว้นวรรคหนึ่งช่อง ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของหนูเวลาหนูทำหนูจะต้องอ่านให้จบประโยคก่อน แล้วหนูดูว่าอันไหนมันหายไป หรือดูซิว่าสิ่งที่ขีดเส้นใต้นั้นน่ะมันถูกแล้วหรือยัง หนูต้องวิเคราะห์ประโยคค่ะ ว่ามันเป็นยังไงนั่นเองแล้วหนูถึงจะเติมได้นะคะ ต่อไปนะคะข้อสอบนี้สำคัญเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือ sentence ordering sentence ordering ก็คือการเรียงประโยค ดังนั้นเนี่ยหนูจำไว้ลูก การทำข้อสอบการเรียงประโยคในภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะเป็นของ แกด หรือ เจ็ด วิชาสามัญภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างแรกเลยหนูจะต้องหาประโยคแรกกับประโยคสุดท้ายให้เจอก่อน ประโยคแรกส่วนใหญ่จะไม่มีคำเชื่อม ถ้ามีคำเชื่อมมันไม่ใช่ประโยคแรก การขึ้นต้นด้วย pronoun he she it they them พวกเนี้ยขึ้นมาปุ๊บไม่ได้ไม่ใช่ประโยคแรก นี่ไม่ใช่ประโยคแรก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหาประโยคแรกกับประโยคสุดท้ายเจอนะคะสอง สาม สี่ มันจะได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนูทำตรงนี้ได้ฟาดไปเลยค่ะ คะแนนเต็มแน่นอนนะคะ ถ้าหนูไม่พลาด โอเคไหมแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นข้อสอบ reading นะคะเรื่องข้อสอบ reading เนี่ยเป็นข้อสอบที่เด็กไทยวอลแวร์และโวยวายบอกว่า พี่หนูทำไม่ได้จริงๆอ่ะเฮ้ยมันเยอะมากอ่ะ อ่านก็หลับแล้วปะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบ reading เนี่ยแนะนำเลยนะคะหนูต้องอ่านโจทย์ก่อนค่ะ หนูต้องอ่านโจทย์ก่อนว่าข้อสอบเนี่ยเขาจะถามเราเรื่องอะไร เพราะบางทีเนี่ยโจทย์มายาวหน้าหนึ่งแต่ถามเราสองข้อ อย่างเงี้ยแล้วไอ้สองข้อนั้นบันดันอยู่แค่ครึ่งเรื่อง ถามว่าเราต้องอ่านต่อให้จบไหม มันก็ไม่ถูกปะมันก็ไม่ต้องอ่านให้จบ แต่มันก็จะมีลักษณะโจทย์บางอย่าง เช่น การถามเรื่อง main idea นะคะ เรื่องนี้สำคัญมาก ออกแน่นอน main idea ชื่อเรื่องนะคะ การสรุปของเรื่อง conclusion นั่นเองจะออกแน่นอน แล้วก็ถาม detail รายละเอียดต่างๆ รวมถึงคำศัพท์ด้วยนะคะ นี่คือ reading และอีกอันนึงนะคะที่พี่ว่า ยากก็ยาก ไม่ยากก็ไม่ยาก นั่นก็คือ odd one out ค่ะนะคะ odd one out ก็คือข้อสอบที่ให้หานะคะว่า สี่ ข้อนั้น สี่ choice นั้น อันไหนแปลกประหลาด เขาจะวัดเราได้เรื่อง synonym นั่นเองค่ะ synonym ก็คืออะไรคะลูก ก็คือนะคะมันก็คือคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะนะคะหรืออาจจะวัดเราในแง่ของลักษณะของคำก็ได้ ที่เหลือเป็น noun หมดเลย มีตัวหนึ่งเป็น verb อย่างเงี้ย ก็อันเนี้ยแหละตัวที่มัน odd นั่นเองนะคะ odd แปลว่าแปลกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะข้อสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำข้อสอบหนูค่อยๆเช็ค ถ้าหนูรีบลนหรือว่าง่วงอะไรเงี้ย ผลก็เกิดตามมากับหนูอีกอยู่ดีก็คือศูนย์นะคะ สุดท้ายนี้นะก็อยากจะอวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ โชคดีกับการทำข้อสอบนะ ขอให้หนูมีสติ ตั้งใจทำข้อสอบ ทบทวนอะไรก็ขอให้เข้าหัวไปหมดเลยนั่นเอง ถ้าหนูกามั่ว ขอให้มันถูก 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 เอาไปเลยค่ะ ร้อยห้าสิบ เต็มในส่วนของ แกด ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อีก ร้อยห้าสิบ สำหรับ แกด ภาษาไทยหรือ แกด เชื่อมโยงนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่ขอให้ทุกคนได้ สามร้อย เต็มค่ะ โชคดีค่ะ